กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับผมวันนี้แซมมี่ใจรักจะพามาอัปเดตสวนไม้ป่านะครับผมวันนี้หลังจากที่ฝนห่างหายไปประมาณ3สัปดาห์นะครับผมวันนี้มาดูกันเลยครับผมตอนนี้เลยครับผมหลังจากฝนนะครับผมห่างหายไปเกือบ3สัปดาห์นะครับผมวันนี้แซมมี่ใจรักก็ได้ตัดนะครับผมตัดหญ้านะครับผมก็สู้มาประมาณ4วันนะครับผมนี่ครับผมในแปลงไม้ป่าแปลงนี้ครับผมกว่าจะเสร็จนะครับผม นี่ครับผม หลังจากปลูกไปได้1ปีนะครับผมอายุตอนนี้ครบ1ปีแล้วนะครับผมนี่ครับผม แปลงไม้ป่าผสมผสานของแซมมี่ใจรักนะครับผม ครับฝนไม่ตกก็ได้เปิดระบบน้ำครับผม เราได้ทำระบบน้ำนะครับผมเป็นหัวสเปรย์ไว้ทั่วสวนเลยนะครับผมเพราะว่าสเปรย์ในยามที่ ฝนขาดแคลนนะครับผมฝนขาดหรือช่วงหน้าแล้งนะครับผม สวนแซมมี่ใจรักก็จะมีแนวคิดให้พี่น้องท่านใดที่ปลูกต้นไม้นะครับผม ปลูกหน้าแล้งหรือหน้าฝนก็ได้นะครับผมแต่ในช่วงหน้าแล้งเราต้องมีน้ำนะครับผมคอยสเปรย์เอาไว้นะครับผมเพราะว่าต้นไม้ป่าระยะแรกๆ2หรือ3ปีแรกนะครับผมต้องการน้ำ ในปริมาณที่มากนะครับผมนี่ครับผมดูต้นไม้พยุงครับผมนี่ ครับ ต้นพยุงครับผม ครับ ส่วนต้นกระถินเทพานะครับผมนี่ ครับกระถินเทพานี่ก็ ครับตอนนี้ก็ได้ อาศัยแล้วครับผมได้อาศัยร่มเงาแล้วครับผมวันนี้ครับ นี่คือเกษตรผสมผสานนะครับผมเดินตามแนวพ่อหลวงรัชกาลที่9เรานะครับผมแซมมี่ใจรักก็มีความสุขมากในการ ทำผืนป่าแห่งนี้นะครับผมเป็นสวนผสมผสานเป็นเหมือนวันนาเกษตรนะครับผมมีผลไม้ครับผมมีไม้ป่านะครับผมแล้วก็ ปลูกต้นไม้เพื่อนำใบไปใช้สอยในการหมักปุ๋ย ใช้ในการใส่ต้นไม้พืชผลหลายๆอย่างนะครับผมครับแปลงข้างๆครับผมนุ่น ครับเป็นแปลงมะขามเทศก็ หญ้าเขียวเลยครับผมหญ้าเยอะมากเลยครับผมแปลงนี้ ครับผม ดินผืนนี้นี่เป็นดินที่ ไม่ค่อยมีแร่ธาตุอะไรนะครับผมเพราะว่าปลูกต้นไม้ที่เป็น ผลค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าดินขาดการดูแลนะครับผม ครับแต่ปลูกไม้ป่าก็ โตไว อย่างที่คิดนะครับผมเพราะว่ามีระบบน้ำนะครับผมในการ ที่จะลดนะครับผมในหน้าแล้งแล้วก็ช่วงหน้าฝนนี่ก็ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็3สัปดาห์เต็มนะครับผมฝนไม่ตกครับผมนี่ก็มืดครึ้มครับผมเหมือนจะตกนะครับผม แต่ก็ไม่ตกสักทีครับผม วันนี้แซมมี่ใจรักก็เลยเปิดน้ำรดต้นไม้ป่าอย่างที่เราเห็นนะครับผม วันนี้ก็ได้มาอัปเดตไม้ป่าให้พี่น้องดูทุกคนนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นไม้แดงนะครับวะนี่ไม้แดงครับนี่ไม้แดงครับผมนี่ ครับ นี่ไม้แดงครับผมนี่ไม้แดงนี่ค่อนข้างจะโตช้านิดนึงนะครับผมแต่หลังจาก1 ปีไปแล้วพอปี2อาจจะโตเร็วนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประดู่ป่า ผม ครับผมนี่ประดู่ป่านี่ เขาจะเป็นพืช ถิ่นที่เขาอาศัยแถวนี้นะครับผมเขาจะโตเร็วนะครับผมนี่ครับผมนี่ โบกภายในปีเดียวครับผมนี่ท่วมหัวซิมิจะรักเลยครับผมนี่ ครับต้นสูงมาก โตมากเลยครับผมนี่ ครับ พยุง ครับผม ส่วนไกลๆนู่นครับผม เป็นต้นกระถินเทพาครับผมต้นโน้นได้อาศัยแล้วครับผม ครับ วันนี้แซมมี่ใจรักก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม